ไม้สัตว์วันนี้มีแต่ลมเท่านั้นที่ดับกูได้ไอ้ควายเหี้ยโง่สัตว์เหี้ย
มีแต่ลิเพียวพี่กูลงไอ้เหี้ยขยะ
ควายตายคนแรกเลยควายกระจอกไอ้ตายคนแรกไอ้เหี้ย
ผู้พันเราอะนะ เชี่ยที่คนเขาหาว่า rludmed น่ะเหรอวะไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยลุมงี้ใช้ได้ที่ไหนวะไอ้เชี่ยแม่ง จัดดิวะไอ้เหี้ย คุยทำเป็นกดทำเป็นสดไอ้คนซึ่งไปเอางานเจโดนมาเคลมปกกันโหลกรู้ปะว่าคนฟังเขาไม่ได้ทึม
อยากจะใช้ beat แบบเคนดิกแต่ flow ยังประหลัดขิกระดับมึงมันไม่ได้ครึ่งถ้าหนูบ้านไม่เจอบิ๊กยาเส้นหรือวันมิวพาเล่นคิดวะมึงจะได้ขึ้นเออซับอีหลีดีเพราะหน้ามึงดูข้าวเหนียวจริงแต่เสือรสชาติเหี้ยเหมือนไม่ได้นึ่งก็อย่างที่คนบอกพี่โฟแบงโฟเยียโฟลเดิมผมฟังแล้วโฟเรียวว่าไม่ได้อึ้งว่าและเพลงดินมึงอย่างกับยุงไม่ถึงกับพึ่งอ่ะมึงคิดจะกดคนทำมานานทำตัวเหมือนใหญ่อยู่ในวงการทำตัวเหมือนกับมึงลืมวันวานเหมือนกับมึงลืมในตอนไม่ดังเพราะกูได้ข่าวว่ามึงเคยจะทักมาชวนยังเจฟีดเพลงและในตอนผู้พันกูเฟี้ยวมึงยังไม่ได้เซียวมึงมันแค่ไอเสี่ยวมึงเต็มโดนกูเคี้ยวทำเป็นมาเฟียข้างถนนเลวชิและไม่ต้องเสือกหรอกนะว่ากูว่าเป็นใครกูแฟนมันแท้อาไวกูมาช่วยแบบเต็มใจกูเห็นมึงได้คนขาลงกูเลยงงว่ามึงยังหน้าสลอดไม่ลบเพลงภูมิใจในเพลงดิทั้งที่รูปปกเพลงมึงก็เคลมเครดิตและติ่งมึงเลียจัดเหมือนกับมันไม่มีหัวคิดกูเลยต้องช่วยยังเจและชูควยให้กับวงการนี้จะรบในเพลงก็มาดิมึงอะกล้าเปล่ากูขอแบบซาดิสในเพลงดูซาได้ข่าว ไอ้พวกที่บอกยังเจหลุดและพวกมึงแรปได้สุดเท่ากับแม่งหรือเปล่า
They not like us, they not like us, they not like us. Four bang like K, four bang like no, four bang like no.
โนบิตะพระนครชอบกอดโดเรมอนนครพนมให้ไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนซีในเพลงโดเรมอนก็โชว์ปืนทำเป็นตึงกูไม่เคยเห็นมึงมีข่าวยิงกับใครสักทีทำเพลงพูดถึง bitch ทั้งหลายเจ้าแฟนมึงทนไม่ไหวเขาก็เลยต้องทีส่วนเพลงยังเจที่พวกมึงว่าเบียร์ไม่ได้โดนจับแค่ครั้งเดียวกูฟังแล้วเร็วกว่าอีกยังเจกูจนตอกแม่งไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่วงการก็รุมดันออกเปรียบเสมือนเกนจิที่ต้องใส่กับโฮเซนถึงแม้ว่ากูจะ no name แต่กูก็ทำมากกว่าพิมพ์ไอ้เหี้ย
เย็ดมาแล้วกูดักไว้ก่อนเลยสัตว์ ถ้าพวกทัวร์โฟแบงจะมาลงนะไอสัตว์ เพลงนี้กากเหรออ๋อใช่ กูทำใน BandLab อะเย็ดแม่ แล้วพวกมึงถ้าจะมาด่ากูนะ มึงดิสคืนมาดีกว่าไอ้สัตว์ มีปัญญาเปล่าทำเพลงอะ